ให้พี่เขือเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มีสูตรเด็ดๆเคล็ดไม่ลับหรือว่าลับๆก็สามารถแนะนำกันได้นะ ไหลแล้วมั้ง ไหลแล้ว สิบลมบน มาอีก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 มาเออมาก่อน เหรียญเหรียญเหรียญ เหรียญสวยงาม เจ็ดร้อยยี่ไหลต่อหมวก โอ้โหเคอีก เคอีกคิว อู้ไหลคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาละผมก็กราบสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับวันนี้พี่เขือพามาอยู่ที่เกม Asgardian Rising นะครับชาวแอดการ์ดในค่าย พี จี จัดงบมา ห้าร้อยถ้วนนะครับวันนี้ตอนสามทุ่มหกนาทีเล่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนแล้วกันนะครับเป็นห้า อัตราการแตกเกมนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้ามาวันนี้นะ ใครอยากให้พี่เขือเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมีสูตรเด็ดๆเคล็ดไม่ลับหรือว่าลับๆก็สามารถแนะนำกันได้นะ ไหลแล้วมั้งไหลแล้ว สิบลมบน scatter ได้ไปห้าร้อยสอง scatter ต้องมาต่อต่อไม่ได้ แล้วก็ให้คุณลุ้นเนาะ ห้าร้อยสองบาทห้าสิบสตางค์ครับ bet ห้า สวยไหลไป เอาไหลไปโอ้โหสวยมากสี่ร้อยยี่สิบสี่ อืมดีมาก ไหลต่อไปอีก ทีละห้าร้อยเออลืมไปว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนขึ้นไป พันห้าร้อย แล้วต้องเล่น bet สิบนะครับไม่มี bet สิบห้า กูก็มัวแต่อยากให้แตก ลืมไปว่ามันพันห้าร้อยแล้วทุกคน มันพันตั้งแต่รอบเมื่อกี้แล้วนะครับ เกมนี้นะก็อย่างที่เคยบอกบอกไปถ้าไหลนี่ไง scatter มาถ้าไหลคือแม่งไหลลืมถ้ามันแตกคือมันแตกแบบจัดหนักมาก แค่ตัว J อ่ะ ก็แตกหลักพันหลักหมื่นได้นะ เกมเนี้ย เคยมาแล้วทั้งกระดานนะครับแล้วก็ตัวคูณมันช่วยด้วยนะครับวันนั้น บารมีตัวคูณ เป็นอีกเกมหนึ่งที่พี่เขือเคยชอบมาตอนนั้นเปิดตัวใหม่ๆโคตรชอบ มันเป็นเกมใหม่ที่แบบ Amazing มากแบบ เล่นใช้คำว่าทุกวันเลยดีกว่าประมาณสองอาทิตย์ เนี่ยโอ้โหเจ็ดร้อยแปดสิบสวย เห็นไหมพอไหลแล้วแม่งไหลลืม ไหลลืมคูณสี่สิบเอ็ดเค อาเจแถวหนึ่ง พันสี่สี่สิบสามคุ้มละ คือถ้ามาไหลทีคือมาไหลแบบ ไม่ต้องคิดอะไรเลยอะไหลแบบเออกำไรแน่นอนเลย แต่ถ้าไม่ไหลคือมันแดกยับเลยนะ สองทีสุดท้าย พันห้าสามสิบเอ็ดนะครับ ไปเป็นสามสิบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนครับทุกคน เฮ้ยวันนี้มันไหลดีเว้ย แอดการ์เดียนลิสซิ่ง สามทุ่มหกนาที ส่งแม่งไหลตลอดนะทุกคน สี่พันหกแล้วเนี่ย ทะลุหกพันแปด กำไรหกพันสามปะ สวยมากครับทุกคนครับ มาอีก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 มาเออมาก่อน เหรียญเหรียญเหรียญ เหรียญสวยงาม เจ็ดร้อยยี่ไหลต่อหมวก โอ้โหเคอีก เคอีกคิว ผู้ไหลแม่งโคตรน่าไหลอ่ะ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะครับไปซื้อฟรีเกเบ็ดนี้เลยนะฮะเอากำไรไปต่อกำไรครับ กำไร เก้าพันสี่ร้อย แน่ๆวันนี้เน้นๆแน่ๆลุย เคไป สิบอีกโอ้โห โอ้โหขัดบีแถวหนึ่งกว่าเพื่อน คิวมาคิวมาคิวมาคิว คิวสองหนึ่ง ไปไป คิวไป โอ้ยขาดคิวแถวแรก ซื้อมาเท่าไหร่วะ สองพันเท่าไหร่ปะ มันได้คืนยังวะเนี่ย เล่นแบบไม่รู้อะไรเลย มันได้อ๋อมันได้คืนแล้วมันหมื่นสองแล้ว ที่เหลือก็คือกำไรอย่างเดียวนะครับ หมื่นสองแล้วมันได้คืนแล้ว กำไรอย่างเดียวที่เหลือ โอ้โหแม่งเจลงผิดแถว ไม่ไหลต่อด้วย เคมา อืมไม่ลงว่ะ สามพันสามห้าสิบสี่นะครับเคพอละวันนี้ งบห้าร้อยกำไรเกือบหมื่นสาม หมื่นสอง เจ็ดร้อยกว่าบาท ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปกันแล้วกันนะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม